Shutdown จะมีหรือไม่มีทองฉันก็จะขึ้น แล้วพี่ก็ น่าจะเคยฟันธงในรายการนี้นะ ว่า 3,900 ถึง 4,100 รับได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่
ค่ะ
แล้วมันแนวคิดมันก็เลยเป็นแนวรับ แนวรับมันก็เลยเป็นแนวเด้ง แนวต้านมันก็อาจจะเป็น 4,380 คือไฮเก่า แต่ไฮเก่าเราเอาไว้ทลาย ผมอยากจะใช้คำนี้นะ ขอใช้รายการนี้ครั้งแรกได้ไหม เลิกเถอะครับ ในการที่จะคิดว่าทองคำเนี่ย มันจะต้องขึ้นลงเพราะปัจจัยความกลัวเท่านั้น ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีผลนะ ฟังดีๆนะครับ ผมแค่บอกว่า มันไม่ใช่เป็นหลักครับ มันเป็น secondary not primary
Follow the money.
คุณสุวัฒน์และทองเนี่ย มันจะยังไงต่อ นี่ถามนี้แทนนะให้แทนนะครับ
นั่นสิคะถ้าพี่หมูบอกว่าไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้โลกต้องอยู่ในโหมดความกลัวเท่าไรนะคะ ทองคำที่มักจะมาช่วงที่โลกมีความเสี่ยง มีความกลัว ตอนนี้ทำไมทองกลับมาขึ้นแรงขึ้นดีจังเลยนะคะพี่หมู
อ้าว ก็น้องดูสิ ชัตดาวน์จะมีหรือไม่มีทองฉันก็จะขึ้น ไอ้ที่ขึ้นที่ลงของทองเนี่ย มันคือ correction มันคือขึ้นเยอะๆ ก็ต้องมีลงบ้าง อันนี้ผมพูดถูกไหม แล้วพี่ก็ น่าจะเคยฟันธงในรายการนี้นะ ว่า 3,900 ถึง 4,100 รับได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมพี่พูดอย่างนี้ป่ะ
ใช่
ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็บอกว่ามันขึ้นมา 1,200 มันจะต้องลง 300 กว่า ก็คือ 3,900 ถึง 4,100 แล้วเดี๋ยวมันต้องขึ้น
คือแนวคิด ขึ้น 3 ลง 1
ใช่
เออ ค่ะ
นะ แล้วมันแนวคิดมันก็เลยเป็นแนวรับ แนวรับมันก็เลยเป็นแนวเด้ง ทุกวันตอนนี้ไง ยังไม่ใช่แนวต้าน
ค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะว่าแนวต้านมันก็อาจจะเป็น 4,380 คือไฮเก่า แต่ไฮเก่าเราเอาไว้ทลาย นะฮะ When it ทลาย when it got ทลาย you will smile that will be next year ครับ not late not soon but will come soon นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อ คราวนี้เรากลับมา ผมอยากจะใช้คำนี้นะ ขอใช้รายการนี้ครั้งแรกได้ไหม เลิกเถอะครับ เลิกเถอะครับ ในการที่จะคิดว่าทองคำเนี่ย มันจะต้องขึ้นลงเพราะปัจจัยความกลัวเท่านั้น เป็นหลัก ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีผลนะ ฟังดีๆนะครับ ผมแค่บอกว่า มันไม่ใช่เป็นหลักครับ มันเป็น secondary not primary anymore คือไม่ใช่แล้ว เอางี้ในอดีตเนี่ยหน้าที่ของทองคำหลักๆก็แค่ ป้องกันความเสี่ยง อะไรบ้างครับ เงินเฟ้อ นะครับค่าเงินดอลลาร์อ่อน ถูกไหม หรือสงคราม เนี่ยหน้าที่หลักมาเลย เราก็เรียกรวมๆว่าป้องกันความเสี่ยง อันเนี้ยจะเห็นชัดที่สุดเมื่อ Great Depression 1930 กว่า อันเนี้ยใช่หน้าที่มันชัดมาก และ แล้วหลังจากนั้นมามันเกิดอะไรขึ้นครับหลังสงครามโลกที่2มันก็เป็น Bretton Woods ใช่ไหมมันก็ทองคำก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของมันเพราะอะไรครับเพราะมันถูกล็อกไง มันถูกล็อกไว้ให้เป็น35 36 ดอลลาร์ผมจำไม่ได้
ค่ะ อืม
กับทองดอลลาร์ใช่ไหมมันก็อยู่กับที่เลยแบนเลย
ดอลลาร์
flat เลยใช่ไหมฮะ
$1 แลกได้ 35 ค่ะ
จนกระทั่ง ใช่จนกระทั่ง Bretton Woods ถูกยกเลิก 1971 by Nixon ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นมันก็เหมือนกับคุณปล่อยตลาดทองคำใหม่กลับมาเสรีขึ้นถูกไหมครับ แทนที่คุณไปล็อกมันเอาไว้อะ แล้วมันก็ไปเกิดวิกฤตเงินเฟ้อโลก เพราะ อะไรครับน้ำมันขึ้น4 เท่า 5 เท่าใช่ไหม จากสงครามอิสราเอลอะไรก็ว่ากันไปนะตอนนั้น ผมไม่อยากจะไปพูดละเอียดตรงนั้นนะครับแต่คือเงินเฟ้อทองคำก็กลับมาทำหน้าที่ป้องกันเงินเฟ้อ ถูกไหมฮะเพราะตอนนั้นสหรัฐเจอเงินเฟ้อไป 16-17% เลย แล้วคุณอะไรนะคุณพอลวอลเกอร์ก็เลยต้องอะไรครับ ขี่ม้าขาวหรือม้าดำผมไม่รู้อ่ะเพราะว่าขึ้นมาถึงขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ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 
ขึ้นดอกเบี้ย
17-18% เลยไม่รู้ม้าขาวหรือม้าดำเนี่ย
ค่ะ
ตายกันไปข้างหนึ่ง ถูกไหมครับ สหรัฐก็เดี้ยงไป10 กว่าปีเลย10 กว่าปีเลยนะ กว่าจะแก้ได้นี่นู่นนะ1,980 กว่าจำไม่ได้80เท่าไหร่นะครับ แล้วเงินเฟ้อก็สหรัฐก็ค่อยลง พอลงเสร็จหลังจากนั้นก็กลายเป็นยุคทองสหรัฐใช่ไหม คุณเลแกนก็มาตอนนั้นคาร์เตอร์แล้วก็เลแกนแล้วก็ปรื๊ดขึ้นไปเลย ก็ติดจรวดสหรัฐก็พุ่งแล้วยุคนั้นเป็นยุคที่ต้องเรียกว่าโลกเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ เกิดอินเทอร์เน็ต เกิด PC เกิดชิป โอ้โหมันพัฒนาช่วงนั้นหมดเลยอะ แล้วก็มารวมมารุมมาตุ้มมาอยู่ที่ .com ใช่ไหม แล้วก็เกิดวิกฤต .com ปี 2000 2001 ถูกไหมครับ ทีนี้เล่ามาอย่างเงี้ยเสร็จแล้วไงต่อครับ แล้วก็มาอันนี้เรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับทองคำนะอันนี้แค่ไล่ประวัติศาสตร์นิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มาที่ปีอะไรครับ2008เกิดอะไรฮะ
Subprime
Hamburger Crisis เกิดอะไรต่อฮะสหรัฐทำไงครับ QE ครับ สหรัฐเนี่ยหนี้บานเบอะเลอะเทอะก็ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ตั้งแต่10 trillion เนี่ยวิ่งมาถึง38 trillion ก็ตอนนั้นแหละครับ วิ่งกันแบบโอ้โหติดจรวดเลย ถูกไหม ต้องเป็นของ SpaceX ด้วยนะครับถ้าเป็นของ NASA อาจจะยิงไม่ได้นะตอนนี้ นะมันจะขึ้นเลยแล้ว อะไรต่อครับ2011 12ที่คนชอบพูดกันนะทองขึ้นเยอะๆใช่ไหม นี่คือทองขึ้นรอบที่3แบบเยอะๆในรอบ1ศตวรรษนะ100ปีอ่ะครั้งที่3ที่ขึ้นแบบบ้าๆบอๆอ่ะ แต่ครั้งนั้นคือขึ้นเพราะ ทองทำหน้าที่อะไรครับ ยิวครับ คือตอนนั้นเนี่ยสหรัฐ QE ดอลลาร์เสื่อม แล้วก็ลดดอกเบี้ยจนเป็นศูนย์ ใช่ไหมครับ ถ้าดอกเบี้ยเป็นศูนย์ Treasury น้องซื้อ Treasury มา พันธบัตรไม่ซื้อ พันธบัตรมัน 0.1 0. น้องจะไปซื้อทำไมอ่ะ
อืมแทบจะไม่ได้ผลตอบแทน
ไม่มียิว
ค่ะ
น้องก็เลยไปซื้อทอง เพราะทองอ่ะจริงๆมันตัวมันเองอ่ะไม่มีดอกเบี้ย แต่ ราคามันขึ้นไง เพราะดอลลาร์มันอ่อน ยิวมันศูนย์ ทองมันก็เลยขึ้น
ก็ยังได้ Capital Gain ค่ะ
ก็คือ2011 12แปลว่าทองทำหน้าที่ป้องกันความเสี่ยง และ ให้ผลตอบแทนคือ yield in terms of capital gain นะไม่ใช่ดอกเบี้ยนะอันนี้ต้องโน้ตนะครับ
ค่ะ
เพราะตัวมันเองคือ non yield asset ใช่ไหมคืออยู่เฉยๆไม่มีดอกเบี้ยไม่มี นะครับ แต่สุดท้ายมารอบนี้ ผมขอพูดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ผมถามว่าป้องกันความเสี่ยง ชั่วคราว หรือค้างคืน ไม่ใช่ชั่วคราวหรือถาวร ชั่วคราว ใช่ไหมครับ เงินเฟ้อมีขึ้นมีลงได้ ยิวมีขึ้นมีลงได้ ใช่ไหมฮะ สงครามมีไปมีมาได้ ถูกไหมฮะ แต่ อะไรครับ แต่ de-dollarization มันจะมีกลับไปบ้างได้ไหมครับ คนที่ขายดอลลาร์จะกลับไปซื้อไหมน้องว่า จีนจะกลับไปซื้อไหม บราซิลจะกลับไปซื้อไหม รัสเซียจะกลับไปไหม ไม่มีทางแล้วครับ ภาษาเขาเรียกว่า ถ้าภาษาหนังเขาเรียก River of No Return แต่ถ้าภาษา
แม่น้ำไม่ไหลย้อนกลับ
สำนวนฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
Crossing the Rubicon River รู้จักคำนี้ไหม ข้ามแม่น้ำรูบิคอน มันเป็นสำนวนฝรั่งนะครับหมายถึงมันเป็นเหตุการณ์ที่ ทหารโรมันผมจำไม่ได้ว่าไม่แน่ใจว่ายุคไหนอะ จูเลียสซีซ่าเปล่าไม่รู้นะเขา cross ข้ามแม่น้ำรูบิคอน แล้วข้ามไปปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลก เขาก็เลยเอาเหตุการณ์เนี้ย มาใช้เอาไม่ใช่เอาเหตุการณ์เอาคำเนี้ยมาใช้ว่าถ้าคุณข้ามแม่น้ำรูบิคอนแปลว่าอะไร
ค่ะ
มันกลับมาไม่ได้แล้วนะมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ มันเหมือนกันเลยครับ การที่สหรัฐและพันธมิตรตัดสินใจ นะครับยึดเงินรัสเซียเนี่ย ในปี 2022 เนี่ย นั่นแหละครับมันคือข้ามแม่น้ำรูบิคอน ไปแล้ว มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงกลับมาอีกแล้วครับโลกมันต้องเดินหน้าอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้คนที่ซื้อทองเนี่ย โดยธนาคารกลางที่ซื้อประมาณปีละ1,000 ตันเนี่ยจากสมัยก่อนนะปีละสัก 300-400 เนี่ยตันเนี่ย มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคือมันจะต้องซื้อไปเรื่อยๆอีกพักหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นใครบอกผมว่าทองจบ ธนาคารกลางจะซื้อไปเรื่อยๆจริงไหมผมบอกว่าจริง ผมยังยืนยันอย่างนั้นอยู่นะครับ แต่เขาไม่มาบอกคุณหรอกแล้วจริงๆที่คนมาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมจีนเนี่ยไตรมาสหนึ่งซื้อเยอะแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จีนก็ทำอย่างนี้ทุกทีอะน้อง เวลาทองมันขึ้นเยอะๆเขาทำไงครับเขาจะลดการซื้อทุกทีอะบางครั้งหยุดไปเลยดื้อๆเลย เพื่อให้ทองมันลงลงเสร็จเขาก็กลับมาซื้อใหม่ อันนี้พี่พูดถูกไหม แล้วเขาทำอย่างนี้มากี่ครั้งแล้วจีนเนี่ยเพราะว่าไม่ต่ำกว่า3ครั้ง
ค่ะ
แต่เขาไม่ใช่เลิกซื้อนะ พอๆกับธนาคารกลางอื่นๆดังนั้นโดยกล่าวโดยสรุปนะครับ ธนาคารกลาง ไม่ใช่นักลงทุน ไม่ใช่นักลงทุนทั้งรายย่อย ทั้งสถาบันทั้ง ETF ไม่ใช่ทั้งหมดเลย นะครับที่จะเป็นคนดันราคาทองคำขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเป็นคน ค้ำยัน นะครับ ฐาน ราคาของทองคำให้สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
Follow the money.